ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวนะครับทุกลำเลยครับทั้ง18ลำครับ
สยามบรมราชกุมารีจำนวน 20 ผืน รถแห่ถ้วยพระราชทานพร้อมคณะผู้บริหาร
สวัสดีครับพี่เด่นครับผม
เรียบแล้ว ลุงครับถอยออกมาหน่อยครับ
ถึงวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเผยแพร่และอนุรักษ์ไว้ซึ่ง
เคยมีมาแต่โบราณ อีกทั้งชาวนครพนมธรรมชาติ มีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกัน
กล่าวโอวาทและเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาว
ชนลาว การแข่งขันเรือยาว
เดี๋ยวรออีกนะครับมาแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวรอนะครับรออีกอันนึงรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนอีกอันนึงไม่เป็นไรครับรอเพื่อนอีกอันนึงขออนุญาตสาวผู้ไทย พอหลวงพ่อพุทธาสาวน้อยปีวลาครับผู้จัดการเรือบางช้างน้ำนองในลำน้ำโขงปี 2565 นี่แหละครับก็บอกว่าขอนอบน้อมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่โดยมีแล้ว ท่าเจ็ดจากเตชะน้ำนอง เรือเที่ยวที่หนึ่งในรายการครับเราจะแข่งในเวลาตามตารางการแข่งขันนั้น 10 นาฬิกาตรง นี่นะใครมี นะสื่อสารมวลชนหรือว่าใครมีโทรศัพท์นะไม่ว่าจะเป็น